สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม เป็นวันอะไรแม่
สงกรานต์
ที่แกมาทำกับข้าวนี่เป็นวันอะไร
ส่งน้ำพระวัดเราไง
ส่งน้ำพระแล้วยังไง
อ่ะเขาก็มีเลี้ยงข้าวหม้อแกงหม้อ
แต่แกทำหลายหม้อเลยเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็ลูกชิ้น
ลูกชิ้นเอาหม้อไงอะ
อ่าแล้วก็ต้ม
ต้ม
แล้วก็ข้าว
สองหม้อสามหม้อแล้ว
แล้วก็น้ำ
ไหนบอกข้าวหม้อแกงหม้อ
เขาเรียกกันอย่างนั้นเท
อ๋อเขาเรียกกันอย่างนี้
ว เออ
ข้าวหม้อแกงหม้อคือแบบเอาไปเอาไปเลี้ยงคน
เอาไปเลี้ยงคน
อ๋อเหมือนแบบลงทำลงทานวันนี้
เออ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างอะ อันนี้คั่วทำอะไร
ลาบ
อันนี้อันนี้ลาบนะครับผมนี่นี่กำลังคั่วหมูเลย มาดูมาดูนี่นี่อ่า อันนี้ล้วนก่อนแล้วก็ไปลาบอันเนี้ย
ล้วน ไอ้นนท์ทอดลูกชิ้น
ทำอะไรครับแม่ครัว
ทอดลูกชิ้นจ้ะ
อันนี้ทอดลูกชิ้นนะฮะลูกชิ้นทอด นี่ฮะ นี่ โอ้โห เนื้อฟัก <laughs> ไม่ได้ฟักจริงๆครับเออ แม่ แกทำไมไม่ได้ฟักอ่ะ
อ้าว มันอากาศมันร้อนกินฟักก็ได้เย็นๆอยู่ข้างล่างเที่ยวไปดูซะก่อนเต้
ไก่ไม่มีเลย อ๋อ ทำข้าวหม้อแกงหม้อนะฮะ สวัสดีวันสงกรานต์ได้แม่
สวัสดีจ้า
ให้สวัสดีวันสงกรานต์เขาไม่ได้สวัสดีจ้าเขาสวัสดีวันสงกรานต์
อ๋อสวัสดีจ้าวันนี้ขอขอให้มีความสุข
อวยพร อ่า
ให้ร่มเย็นคิดอะไรก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อ่า อ่า
ให้เจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานเออ
อ่า เอาต่อดิสั้นยังไง
ก็ให้ ก็ให้รวยๆกันทุกคนเลยนะจ๊ะ
คำเดียวนะครับเลยรวยนะครับผม
รวยๆ
สวัสดีวันสงกรานต์นะครับเดี๋ยวไปเจอที่วัดนะครับผมสวัสดีครับ
จริงนะเก็บได้จริงอยู่บน